เอิ้นกินละแลนใส่เอิ้นใส่ละแลนหนี
ผักผักอัน ผักอิหยังก็คือ
ผักตบผักตบ
ผักนอกผักตบผักนอก
ดอกผักตบ
ผักตบใช่ไหม
ผักตบผักตบ
ดอกแร่ๆนี่ผักตบแม่นบ่โอ
สว่า
้ ผักตบชวานี่จั่งซี้มันเป็นตากินกว่าถ้าจงไว้เฮ็ดหยังเฮ็ดโลด
เหยื่อ
เอาสิกินเบิดหนู
เอากระจังนี่น้ำน้ำ
โอ้ย
เหลืออยู่
ย่างอยู่นี่แหม่เออ
เฮ็ดโลดมันจั่งเป็นตาเบิ่งเฮ็ดมันเต็มถาดหมู่ลู่
อันนี้แก้วขมได้ขวม มันหมูลูเนาะปัด
สิยอมเฮ็ดหยัง
ปาดมือข่อยคือติดเข่าแถเข่าคือติดมืออืมแก้วอ่ะมาเอาถุง
ซั่วใส่จักหน่อยนี่
อืมบอกพี่
บ่ได้ตำบักหุ่งเดะมื้อนี้ว่ากินส้มตำซั่วโซ่ว่ามันสิฆ่ากัน มันสิบ่แซ่บคันมีอันหนึ่งแล้วเพิ่นว่าเลยบัดทีนี้
เอามาเพื่อนใครจะกินก็มา
ที่ต้มดู
หึต้มเอาก็บ่เทเพียน
นี่แหละ อะ
เอานี่ได้ถ้วย
สวยไหมสวยเอามาอยู่นู่นเลย
เฮ้ยเพิ่นโซ่เพิ่นว่าแมงวันบ่ทันจะแกะย้านแมงวันย้านแมงวันลง
ห่วงเหรอแม่มัน
อือ
เมื่อเช้าไปซื้อต้มมะยแดงรอบหนึ่งมาท่านเปื่อยเว้ยไปรอบสองเล่น
บ่
อืมแค่กับไปซื้อน้ำเจ้ากับบ้านเพีย
ล้นล้นเอาน้ำออกก่อนสาน้ำออกล้นแท้เอ้ย
บ่เท้าข่อยไปเท้าก็มีตอนงามๆบ่เท้าข่อยไปซื้อเขาบ่มีตอนงามๆเขาขายเบิด
งามปานนี้ล่ะเป็นตาแซ่บกะดกกะดิกะเบิ่งแหน่เออเอาไปจะปูแหน่ <laughs>
อ่ะกินสักก่อน
เพิ่นสิได้เฮ็ดข้าวงามๆ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อย่างเดียวว่าอยากลูกดู
ฉันเอาผ้าถุงมานำตัวบ้านฉันนั่งบ่แสบเปียก
อืม
<laughs> ลองเบิ่งสิ
ขั้นเสดียวยาบยาบฉันตัว
ซั้นแล้วล่ะ
มาพี่น้องเซินแซ่บ
ตัว
ซั้นแล้วล่ะ
อันที่เอาเลยเด้อ
นี่บวงน้ำมันใส่มือ
อืม
นี่เลย
น่ะใช่เหรอมือข่อยมือมัน แต่ว่ามือข่อยก็สิติดอยู่เขาเรียกเบิ่งอยู่นี่ติดแค่แน่นอนมีพักเพื่อนเอ้า
ป๊าด
เอา
มีเด้อเขา
ป๊าดผักอันนี้เป็นตาแซ่บเนาะ
นั่นนี่พักกันจอง
ถ้าถ้าลวกใส่กันคือสิคักเนาะ
อืมแซ่บอยู่
เข้ากันเป็นเลขสิบเอ็ดแล้วว่าติ
อืม
สีสันมันสวยดีสดใสงาม
นี่บอกผู้ใดก็อยากเบิ่งก้อยกับปุ่นนี่บอกเอาเบิ่ง
เออนี่บ่ก้อยข้าวปุ้นเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นอยากเบิ่งเด้อ
โอ้ยเจตาซะเนาะตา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 
<laughs> อีผู้ใดเพิ่นว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้อก้อยข้าวปุ้นว่าซั้นมื้อนั้น <laughs>
ไปจี้ตุกหลานเฮ็ดดีดี
เอ้ยเพิ่นน่ะก้อยข้าวปุ้นว่าซั้น
มือเลยเด้อ
มันเอา
ลุยเลยลุยเลยแซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าทายอยู่หั่น
เอาบ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียสบ่ได้ฟ้าวปานนั้น
อืมบ่ปานใดดอกอันนี้
หนึ่งสอง
อืม
กินเลยวื้
เอา แบบแบบนี้บ่เลย
อ อิหยัง
เอาพาเพื่อนคุณถวยนี่ทดสอบมันบ่ได้บ่ล้าง
โอ้นี่เด้จานเรามีอยู่นี่เด้จานนั่นนี่เด้จานแหมมีแล้วเรียบร้อยแล้วเว้ยของมักเนาะธรรมชาติอยากกินต้มสดทีนี้
อืม แมงวัน